สวัสดีค่ะ Dạ xin chào เวียดนาม สวัสดีนะคะ ที่เมืองไทยค่ะ ที่บ้านหนิงนะคะ <coughs> สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ตอนเช้าค่ะหนิงมาดื่มกาแฟดำนะคะ ไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่น้ำแข็งค่ะ กาแฟดำร้อนของประเทศเวียดนามนะคะ Dạ xin chào nha, hôm nay em uống cà phê, cà phê, cà phê pha phin, cà phê đen nóng, không đường, không sữa, không đá, tốt với sức khỏe của mình nha. หอมกาแฟมาก ชื่นใจจริงๆค่ะ อายก็ยังออกอยู่เลยนะคะ หนิงซื้อกาแฟมาใช่ไหมหนิงก็ใส่เข้าไปก็คือเอาตัวเนี้ยค่ะ กดเข้าไปเสร็จแล้วก็เอาน้ำร้อนนะคะ เติมน้ำร้อนค่ะ 3-4 ครั้งนะคะ หนิงก็คือถ้าเกิดใครเอาเข้มนะคะ 2 ครั้งพอค่ะ หนิงก็ปานกลางนะคะ ไม่แบบว่าไม่เข้มมากเสร็จแล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ เอาพอดีพอดีค่ะ ถ้าเกิดเข้มมากนะคะ เวลาดื่มกาแฟเนี่ยคือมันก็คือจะเมากาแฟ เขาก็คือจะเรียกว่า say cà phê nha. Dạ đúng rồi, nếu mà uống đậm đà quá thì say cà phê. กาแฟดำอยู่ข้างในนี้นะคะ ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลค่ะ หอม ขม มัน ใช่ไหมคะ มันจะมันนิดนึงนิดนึงค่ะ มันจะมีน้ำมันนะคะ ในตัวกาแฟเนี่ยค่ะ มันก็คือจะหอมด้วย ขมด้วย ขมด้วยค่ะ เป็นอะไรที่ชอบชอบค่ะ Dạ xin chào nha, cà phê này nha, nếu mà uống cà phê không sữa, không đường, không đá như vậy á, cà phê này là nó có sẽ là kêu bằng gì? Say nha, say cà phê nếu mà ai uống đậm đặc quá, mạnh quá, đồ mạnh quá vậy á, nếu mà em cũng uống á, cũng vừa vừa nha, không có mạnh cho lắm. Cũng có mạnh chút xíu, đậm đặc chút xíu, cà phê không sữa, không đường, không đá vậy á, tốt với sức khỏe của mình nha, cà phê đen nóng. สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ก็ทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ ชอบในสิ่งที่เราทำค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นครีเอเตอร์อย่างนี้ใช่ไหมคะ หนิงอะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่อ่ะ พอดีหนิงก็ทำร้านเสริมสวยด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ บางครั้งหนิงติดลูกค้าหนิงก็ไม่ได้ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ เพื่อนๆเท่าไหร่เนี่ย แต่หนิงมาตอบทีหลังอะไรอย่างเงี้ย เฟซของหนิงก็คือไม่ค่อยเล่น ไม่ค่อย เขาเรียกว่า AI ไม่ค่อยดันหนิง <laughs> โอเคค่ะ ถึงไหนถึงกันนะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ทำในสิ่งที่เราชอบนี่นะคะ เราไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะค่ะ คาดหวังเยอะเราก็จะผิดหวังเยอะนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ถึงไหนก็ถึงกันค่ะ โอเคนะคะ ดื่มกาแฟดำๆแบบนี้ค่ะ ดีต่อร่างกายมาก หนิงชอบมากค่ะ เวลาดื่มกาแฟนะคะ เวลาดื่มกาแฟของที่ดีที่สุดค่ะ เวลานั้นก็คือ 9 โมงครึ่งถึง 11 โมงครึ่งนะคะ ดื่มวันละครั้งก็พอแล้วค่ะ เราดื่มเอาเพื่อสุขภาพนะคะ เราไม่ใช่ดื่มให้แบบว่าติดกาแฟนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอ่ะดื่มกาแฟใช่ไหมคะหนึ่งครั้งแบบนี้เนาะก็คือมันอยู่กาแฟคาเฟอีนเนี่ยค่ะอยู่ในร่างกายของเรานะคะ จะอยู่ประมาณ 10 ชั่วโมงค่ะ กาเฟอีนจะอยู่ 10 ชั่วโมง ในร่างกายของเราก็คือเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าดื่มเยอะมากอะไรอย่างนี้เนาะแต่ไม่รู้สิคนไหนชอบก็แล้วแต่ค่ะ แต่หนิงคือชอบวันละหนึ่งครั้งแค่นั้นเองนะคะ Xin chào nha. Cà phê á, nếu mà mình uống á, cà phê mình uống đúng cách nha mọi người, là một ngày mình cái uống một ly là nó cũng là quá ok rồi nha. Nếu mà em uống cà phê là không sữa, không đường, không đá, cà phê đâm nóng, cà phê đen nóng, cà phê pha phin vậy mà uống như vậy á, caffeine á, ở bên trong cơ thể của mình nó 10 tiếng lận nha mọi người. Nếu mà mình uống cà phê như vậy á, giờ tốt nhất á, uống cà phê thì nó sẽ là 9 giờ, kêu bằng gì, 9 giờ rưỡi tới 11 giờ rưỡi buổi sáng nha. Cái trong đó vậy thì thời gian đó mình uống cà phê nó sẽ là thu hút với cơ thể của mình tốt nhất nha. Cà phê này nếu mà mình dùng đúng cách á, nó sẽ làm cho nếp nhăn và là trẻ trẻ nếp nhăn của mình bớt đi, xong rồi trẻ hóa nữa nha mọi người. <laughs> Rồi nói chuyện vui vui nha mọi người ơi. Cà phê á, mình nhiều khi mình mới mới dậy lên á, pha uống nha, mình nó phải là đi làm này làm kia, thời gian nó trôi ra khoảng cỡ 2 tiếng, cách 2 tiếng mình mới dậy. Rồi ví dụ mình dậy 5 giờ, 6 giờ sáng vậy thì 8 giờ mình uống nha.แต่nếu mà mình thì nếu mà cà phê á, thời gian của uống cà phê tốt nhất rồi thì 9 giờ rưỡi tới 11 giờ rưỡi nha mọi người. Thì em Nịnh có sẽ và nói như vậy cho chia sẻ thôi nha. Nếu mà sai phải thế nào thì em xin lỗi trước nha. <laughs> Ok, uống cà phê tốt với sức khỏe. โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ หนิงไปแล้วนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องหนิงทางบ้านนะคะ ที่เมืองไทยหรือว่าเชียงตุงทั่วโลกด้วยค่ะ ที่ประเทศเวียดนามด้วยนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนาค่ะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ Xin chào nha, chúc mọi người, người Việt Nam luôn có nhiều sức khỏe và vui vẻ, hạnh phúc, bình an, may mắn trong công việc của mình nha. Bye bye.